สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Studio Joey นะครับวันนี้ก็คือคลิป reaction นะครับตัว Official MV ซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากน้องๆวง PERSES นะครับกับเพลง One Shot ซึ่งเพลงนี้นะครับได้ PiXXiE มา featuring ด้วยนะครับมา collab ด้วยซึ่งก่อนหน้าเนี่ยคือแบบก็แอบมีลุ้นเหมือนกันช่วงแรกๆเลยที่เขาแบบว่าแอบปล่อยปริศนามาว่า เหมือนจะแบบมีใครมาทำงานห้องมีจังมีนู่นคือเป็นปล่อยแบบรูปภาพมามีรูปรองเท้าแต่ด้วยรองเท้าที่วางอยู่ตรงนั้นอ่ะมัน8คู่ใช่ป่ะก็แอบคิดอยู่แล้วว่า จะต้องเป็น PiXXiE แน่นอนเพราะว่าน้องๆ5แล้วก็อีก3คู่เป็นรองเท้าผู้หญิง ศิลปินบอสเกิร์ลกรุ๊ปที่เป็นผู้หญิง3คนจะเป็นใครก็ต้องเป็น PiXXiE ป่ะแล้วก็เฉลยออกมาแล้วว่าเป็น PiXXiE จริงๆนะทุกคนก็ตื่นเต้นที่จะได้เห็นสอง วงนี้เขามา collab กันเนอะทุกคนแล้วก็เพลงนี้นะครับOne Shot ก็ถือเป็นซิงเกิลที่3แล้วของ PERSES นะครับกับอัลบั้ม Otherland นะทุกคนก็เดี๋ยวต้องไปดูกันดีกว่าเหมือนเพลงจะแบบไม่ช้าไม่เร็ว ไม่ช้าไม่เร็วแต่ก็อาจจะมีจังหวะเต้นได้อะไรเงี้ยอาจจะต้องเต้นเลยแหละเพราะว่าด้วย PERSES กับ PiXXiE เนาะทุกคนก็เดี๋ยวไปติดตามรับชม MV กันแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะดู MV นะครับแบบ Official ก็เข้าไปดูกันได้นะครับทางช่อง YouTube ของG'NEST Official นะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้จะปักลิงก์เอาไว้ให้ในส่วนของรายละเอียดคลิปนะครับทุกคนก็ไปจิ้มลิงก์เข้าไปดู MV กันได้เลยนะครับอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจ PERSES กันเยอะๆนะครับแล้วก็ ก่อนจะไปดู reaction กันนะครับยังไงก็ฝากให้กำลังใจผมด้วยเหมือนกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ใครอยากจะ support นะครับก็ส่งเป็น Super Thanks ได้นะครับหรือจะสมัครมาเป็นสมาชิกช่องนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัว Official MV นะครับเพลง One Shot จากน้องๆวง PERSES feat. PiXXiE กันเลยดีกว่าครับ โอ้โห คือแบบดู Summer Summer ออฟฟิศดีอ่ะโอ้โห
สายตาทุกดวงจ้องเธอเมื่อเดินเข้ามา
ปักกี้ โอ้โห
ส่องแสงประกายรอบตัว shine like a star
จริงใช่เดินสไตล์จริง
ไม่โดนใครมองเป็น player แต่เธอฉันพร้อมจะ go over อยากเข้าไปทักทายก่อนทุกอย่างจะสาย
เพราะโอกาสนี้ถ้าไปแล้วครั้งที่สองมันคงไม่มีช้าอีกนิดหมดหวังทันทีนับถอยหลังเขาดาวว่า 5 4 3 2
มาละท่า
ขอฉันเพียงแค่
โอ้โหเพิ่งจะเห็นเสื้อของคุณเน
ก่อนสายเกินไป
ไม่ปล่อยช่วงเวลานี้ ลอยจะหายไปฉันก็คงต้องเสียใจ
คือทุกคนมีความ see through เนาะ
ขอไปไวๆก็
โอ้โห โอ้โหสวยมาก
ไม่ได้รับแต่สักครั้ง get to know your heart. 'Cause you're looking like an angel. I will be so grateful if you end up in my arms.
ไม่อยากโดนใครมองว่าเป็น player แต่พอเธอ I give you a second ให้เข้ามาทักทายก็ฉันจะเดินไป
น้องผอมมากเลยเนาะ พิมมา
โอกาสนี้พลาดไปแล้วครั้งที่สองมันคงไม่มีช้าอีกนิดหมดหวังทันทีนับถอยหลังเขาดาวว่า five four three two one shot I got
เพลงดี อ่ะ
one shot ขอฉันเพียงแค่ one shot I got one shot
โอ้เพลงดีอ่ะ
ไม่ปล่อยช่วงเวลานี้หลุดลอยหายไปฉันก็คงต้องเสียใจ
แล้วพอเวลาอยู่กับท่าเต้นแล้วแบบ
One shot I got one shot.
ชอบ outfit มาก ทุกชุดเลยอ่ะดีมาก ของทุกคน
Give me one shot.
โอ้ เป็นการ collab กันที่แบบลงตัวมากเลยอ่ะ
I got one shot, one shot to show you that I'm the one.
อ่าอ่า
Can't wait for us to live it like a five, four, three, two,
โอ้โห สวยมาก
one shot. I got one shot. ขอฉันเพียงแค่ one shot I got
โอ้
one shot.
ตามเทพอ่ะ
ไม่ปล่อยช่วงเวลานี้หลุดลอยจะหายไปฉันก็คงต้องเสียใจ
ไม่รู้จะมองใครดีอ่ะไม่รู้จะไปโฟกัสที่ใครดีอ่ะดีไปหมดเลยอ่ะ
I got one shot.
One shot I've got one shot one shot one shot I've got one shot
Give me one shot.
ดี
One shot, I got one shot. ขอฉันเพียงแค่ one shot I got one shot.
ก็สวยเกินไป
ไม่ปล่อยช่วงเวลานี้หลุดลอยจะหายไปฉันก็คงต้องเสียใจ
ปักกี้ปักกี้คือแบบ
Give me one shot.
ครับก็จบไปนะครับสำหรับตัว Official MV นะครับเพลง One Shot นะครับจากน้องๆ PERSES featuring กับ PiXXiE นะทุกคนโอ้โห ตบขอปรบมือให้อีกครั้ง <laughs> เพลงดีเลยอ่ะเพลงสนุกแล้วก็ติดหูแน่นอนนะครับทุกคนด้วยแค่ท่อนฮุกที่แบบว่า One Shot I got one shot อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเวลาที่เราฟังเพลงแล้วดู MV ไปด้วยเห็นท่าเต้นไปด้วยมันก็จะยิ่งทำให้เราแบบว่าติดหูติดตามากขึ้นแล้วก็เชื่อว่าท่าเต้นของเพลงเนี้ยมันก็จะแบบว่าไปเป็น challenge อยู่ในแพลตฟอร์มอื่นๆอีกแน่นอนนะทุกคนหลายๆแพลตฟอร์มอย่างแน่นอน <laughs> ทุกคนเพราะว่าดูเหมือนจะไม่ยากแต่ก็เหมือนเดิมเราก็คงเต้นไม่ได้เหมือนเดิม <laughs> นะครับเพลงนี้ก็เป็นการพูดถึงแบบว่า เวลาที่จะ เจอใครสักคนนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะเข้าไปทำความรู้จักไปแบบมันเกินต้านเพราะเขาแบบว่ามันดูแบบ ดูชายเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบไม่อยากจะแบบ พยายามจะห้ามใจเพราะว่ากลัวคนอื่นเขาจะมองว่าเราแบบ เป็นคนเจ้าชู้ไหมแต่คือแบบเหมือนยังสับสนเอายังไงดีวะจะเข้าไปดีไม่เข้าไปดีแต่สุดท้ายก็ ต้อง นับถอยหลัง <laughs> 5 4 3 2 แล้วก็ ต้องลุยแล้วแหละต้องลุยไม่งั้นอาจจะแบบพลาดโอกาสที่จะได้ทำความรู้จักไปอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็เพลงก็ประมาณนี้ด้วยจังหวะที่แบบก็สนุกสนานแล้วก็เราว่าจังหวะฟังแล้วติดหูไงด้วยเนื้อเพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนสำหรับเพลงนี้นะครับก็ได้ Executive Producer เป็นคุณน็อตเกสโนวาคนเดิมคนดีนะครับทุกคนก็ต้องเป็นเขาอะเนาะแล้วก็ นอกจากนั้นคุณน็อตก็ยัง ทำเกี่ยวกับเนื้อร้องด้วยนะครับส่วน เพลงทั้งหมดทั้งมวลก็ produce โดย คุณโจฮันนะครับกับคุณแอนเดอร์เนาะแล้วก็ รวมถึงการ compose แล้วก็รวมถึงการ arrange ด้วยนะครับทุกคนก็ใน ดีงามนะ <laughs> แล้วก็ในส่วนของ MV นะครับ MV ก็เป็น MV ที่สวยงามเหมือนเดิม คือถ้าใครติดตาม PERSES MV ของ PERSES สวยทุกเพลงเลยอะ MV ดีทุกเพลงเลยอะแล้วโดยเฉพาะเพลงนี้คือ outfit คือแบบถูกต้องมากๆเลยอะด้วยแบบเขาพยายาม เล่าเรื่อง mood ของโทนของ MV มาในส่วนในเรื่องในแบบ สไตล์แบบในช่วงของซัมเมอร์หน้าร้อนอะไรอย่างงี้เนาะสีสันต้องมาแล้วก็ เสื้อผ้าก็คือต้องแบบบางเบาหน่อยก็เลือกเอาแบบซีทรูมาใช้เลือกเอาลูกไม้มาใช้ซึ่ง มันเหมาะกับน้องๆทุกคนเลย outfit ดีมากปาล์มคือแบบดูมีเสน่ห์มากเอาจริงๆกิตตินก็ดูเซ็กซี่แล้วคุณเนก็แอบเซ็กซี่เหมือนกัน <laughs> ตอนแรกคุณเนใส่ชุดสีฟ้ามาแล้ว เป็นลูกไม้ใช่ไหมพอเรามาเห็นเต็มตัวโอ้โห บางมากนะทุกคนแล้วปักกี้คือ damage รุนแรงมากด้วย makeup ด้วย ชุดของน้องอะเนาะนะครับรวมไปถึงน้องจังเนาะน้องจังเนี่ยเราชอบชุดที่แบบ น้องใส่รองเท้าแดงมากเลยอะที่แบบเสื้อฟิตๆที่เป็นแบบริ้วๆอะ คือแบบเนี่ย outfit ดีดีทุกชุดแล้วก็ประกอบกับ mood tone ของ MV ใช่ไหมมันก็ เข้ากันแต่ใดๆเลยความสวยงามของ MV มันเพิ่มมากขึ้นอ่ะเมื่อมีสามสาว PiXXiE อ่ะเข้ามาอยู่ในเฟรมอีกคือสวยมาก สวยกันจังเลยอ่ะ นะไม่ว่าจะแบบพิมพ์มาเองเนาะแต่พิมพ์มาผอมมากเลยอ่ะ ทำไงอ่ะ <laughs> คือ ไม่อยากจะพูดว่าอยากจะผอมได้เท่าเขาเพราะมันไม่มีทาง เนาะคือน้องผอมมากแล้วแบบ สวยอ่ะ พิมมาอิงโกะมาเบลเนาะนะทุกคนแล้วก็ พอทั้งหมดทั้งมวลมายืนอยู่ทั้งรวมกัน8คนนะ คือมันเป็นเคมีที่ดีเลยนะมันถูกต้องมากเลยมันเข้ากันและด้วยการ แบ่งการ part การร้องของทาง PiXXiE แล้วก็ PERSES เองอะเราว่าลงตัว แต่ละคนที่แบบ รับผิดชอบในแต่ละท่อนร้องอะมันลงตัวเนาะแล้วก็มาปิดท้ายตรงที่ ในส่วนของแบบเหมือนจะ ให้เราเห็นได้ในของ part เต้นเยอะนิดนึงอะไรเงี้ยซึ่งท่าเต้นก็ดีเลยอ่ะท่าเต้นก็ดีด้วยจังหวะที่แบบมันเหมือนจะเป็นจังหวะแบบกระชับกระชับป่ะเราก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการดนตรีหรือเสียงเพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่ฟังเพลง ท่านหนึ่งอะเนาะทุกคนก็คือเราว่าท่าเต้นกับท่อนฮุกกับมันเข้ากันแล้วมันน่าสนุกอ่ะแล้วมันก็ทำให้ติดตาด้วยท่อนฮุกที่มันติดหูแล้วนะด้วยกับประกอบกับ ท่าเต้นที่มันสนุกสนุกอ่ะ แล้วว่าเหมาะกับช่วงบรรยากาศซัมเมอร์แล้วก็อาจจะ ต่อไปถึงสงกรานต์เลยอ่ะทุกคน ดีงามนะครับทุกคนก็อ่ะ ใครที่รอคอยผลงานของ PERSES อยู่นะก็เพลงนี้ก็ อ่ะมาเสิร์ฟแล้วทุกคนไปฟังกันบนๆได้นะครับทุกคนเก่งมาก แล้วก็ในส่วนของ Story MV ก็จะเป็นแบบ ชุลมุนกันเหมือนเป็นเกมว่าใครถ่ายรูปใครได้อะไรอย่างนี้นะ ก็จะคือเขาจะสื่อคำว่า one shot ก็คือแบบช็อตหนึ่งก็คือการกดชัตเตอร์ครั้งหนึ่งก็แบบ เหมือนเป็นการแข่งกันแต่รูปที่ถ่ายออกมาคือสวยทุกรูปเลยนะ <laughs> รูปสวยทุกรูปเลยอ่ะ นะครับทุกคนก็อ่ะเขาก็สื่อสารมาประมาณนี้เนาะก็โอเคสมกับ การรอคอยของสำหรับหลายๆใครหลายๆคนที่รอคอยผลงานของ PERSES อยู่นะครับตอนนี้ก็ออกมาให้ได้รับชมรับฟังกันแล้วทุกคนก็ อย่างที่บอกเนาะเป็นเพลงที่3ของ Otherland เนาะก็จะมี บริการมีอย่าฝืนอันนี้ก็ เป็น One Shot นะทุกคนไปดู MV กันได้นะครับแบบ Official ทางช่อง YouTube ของ Genius Official นะครับเดี๋ยวทางนี้ก็จะแปะลิงก์เอาไว้ให้เหมือนเดิมนะทุกคนไปจิ้มลิงก์แล้วก็เข้าไปดู MV ของ PERSES กันได้นะครับอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจ PERSES แล้วก็ PiXXiE กันได้นะครับส่วน วันนี้นะครับก่อนจากกันก็ เหมือนเดิมยังไงฝากให้กำลังใจผมด้วยเหมือนกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยเหมือนกันเนาะแล้วเดี๋ยวยังไงกลับมาพบกันใหม่กับคลิป reaction คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
One shot, I got one shot. ขอฉันเพียงแค่ one shot, I got one shot. ก่อนสายเกินไป ไม่ปล่อยช่วงเวลานี้หลุดลอยจะหายไปฉันก็คงต้องเสียใจ One shot, I got one shot. Give me one shot.